นี่ไงเดินเผื่อมีเดินอะไรเรามีอะไรน่าซื้อเราก็เดินดูก่อน มีอะไรน่าซื้อบ้างดูดิมีว่า อะไรอ่ะดูดิ ขนาดเลือกเอาสิลูก เห็นมาเอาดาวปะล่ะเอาดาวไหม เอาดาวเปล่า นี่ไง เนี่ยดาวเนี่ย เอาเปล่า เอาเปล่าเร็ว หืม เดินทั่วๆเลย
อยากไปฝั่ง
ก็ไปดิ ขอบคุณแม่มา
ไป
แล้วนี่ไงก็ต้องเดินไปทางนู้นแล้วออก
โอ๊ย อยากออก
ให้คิวใส่ ให้คิวใส่ระวังรถ เดี๋ยวเจอกางเกงคิวซื้อคิวนะโอเคอะ ไปดูกางเกงคิวมั่ง เท่
เตะด้วย
เซ็กก็ได้
เซ็ตไหม เซ็ตไหมไหนดูเวลาดิกี่โมงแล้ว
ทำดีๆดิอย่าเดินกระโดดสิลูก นั่งนี้เด็กนั่งในดีกว่า เดี๋ยว เนี่ยได้หมดแล้วเนี่ย
กินมะม่วง บัส แม่แบตอะไร แบตอะไร แบตอะไร
แบตอะไร
แบตอะไร
แบ็ค
แบต
แบต
แบตอะไร
แบต 200เท่าไหร่นะเม้งแสนอ่ะ200เท่าไหร่นะ
290
29เลยเหรอ
หรือ270ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
แพงว่ะ
ก็เลย น้ำมาเขาดู
งานลิขสิทธิ์
เนี่ย
เคี้ยวเคี้ยวเลยลูกอย่าอม หมดยัง แล้วนะ แตงโมเหรอ สั้นชี้เลข10เข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข10เข็มยาวชี้เลข12
บอกไงเดี๋ยวเนี่ย
ยัง
เราจะเดินไปแจกเทียนจนถึงที่นะครับ แล้วก็เราจะจุดเทียนชัยไปพร้อมๆกันนะครับ ทางตลาดนัดรถไฟรัชดาก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง สามารถไปยืนหน้าเวทีโกดังร้อนได้แล้วนะครับ เราจะมาจุดเทียนชัยพร้อมๆกันนะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงถวายเทียนเนี่ย
ลูกค้าตลาดนัดรถไฟทุกท่านนะครับ รับเทียนฟรีนะครับที่หน้าโกดังร้านร้อนนะครับ
ออกมาดิออกมาตรงถวายเทียนน่ะ
อีกนาทีเดียวนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
อ่า
ระหว่างที่
อ่า
จุดเทียนชัยถวายพระพรเราจะดับเพลงและร้องเพลงอย่างดับไฟและร้องเพลงอย่างพร้อมๆกันนะครับ
ฮะ เอาไม่มารอตรงนี้อ่ะเออดูปุ๊
ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
ไปไหนอ่ะ
พ่อมานี่แบบนึง
ไปไหนลูก ไปเคสดูแม่ดูลูก
อยากได้ถุงมือเท่
ฮะเท่อะ
ตอนเราอยากได้ถุงมือแบบนั้น
เอาไปทำอะไรเราเมื่อกี้เราขี่มอไซค์เหรอ ฮะ <laughs> มีมอไซค์เหรอ
ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
เราจะจุดเทียนถวายพระราชินีอะลูก
พลานามัยสมบูรณ์เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
แล้วนี้อ่ะ แล้วนี้อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปจุดเดี๋ยวเรามีคนจุด
พระราชกุศลครับ
ขอหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ลมมันแรง
ลมมันแรงอ่ะ เดี๋ยวลูกแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะลูก ไม่เป็นไรมั้ง เอามาต่อลูก ต่อเลยครับ
อ่ะพี่เกตไปใช่
จับแล้วกั้นหายใจยังดับ
ลมมันแรง มา
ยัง ป้องหน่อย
พ่อหนูไม่มีที่
อุ้ย ระวัง ระวังโดนกระดาษนะลูก
ไม่เอาถุงป้องไม่เอา
พ่อหนูไม่ได้ หนูหยิบมาผิด
หนูถือของพ่อ พ่อถือนี้ โอเค พ่อถือให้
จับเลย
แล้วไหน
ระวังจะไปโดนผ้าแม่ผ้าไม่ ทิ้งไปเอาที่ทิ้งมัน
ไปเอาพี่เคสฝาก
พี่เคส
นะครับ แล้วก็
พี่เคสนี่ทิ้งเลยพี่เคสนี่
ใน
นี่ได้เลยลูก
ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมีโชว์นางรำนะครับ เทิดไท้องค์ราชินีนะครับ
ไป ไปลูกไป
อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านเพลงเป็นมงคลนะครับ ลูกค้าตลาดนัดรถไฟทุกท่านแล้วก็ครอบครัวตลาดนัดรถไฟนะครับ
ครับ กิน แมงดากุ้งนะ ทะเล <laughs> ลองหัว นี่นะ เอาคิว เจอเพื่อนอีกแล้ว เจอเพื่อนอีกแล้ว